สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ลุงจะมาพูด ในคลิปหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน อี พี สามสิบ หัวข้อย่อยความสงสัยในพระรัตนตรัยตอนที่สอง สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด เพราะว่าไม่ได้พูดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้คือ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ก็ห่างจาก เดือนเมษาไปเป็นมีนาคมนะครับ เหตุที่ว่าไม่ค่อยได้พูดบ่อยนักเพราะว่า ลุงมีความล่าช้าในการปฏิบัติ ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะครับ เพราะว่าเรื่องราวของโลกมันเยอะ มันมัวแต่ไปยุ่งเรื่องทำมาหากินนะ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ พิจารณาธรรมะ ตามสภาพความเป็นจริงนะครับ ก็คือย่อหย่อนไปหน่อย แต่ว่าก็ใช้เวลาในการสวดมนต์ นะครับ พิจารณาในเรื่องธรรมะไปด้วยนะครับ ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน และส่วนมากก็จะเป็นการพิจารณารูปนามนอกสมาธิ ใน อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ก็ได้ความก้าวหน้ามานิดนิดหนึ่งก็เลยจะเอามา เล่าสู่กันฟัง อันนี้ก็จะเอามาใช้ฟัง สำหรับลุงเองนะ ฟังก่อนนอน ฟังไปทบทวนไปพิจารณาไป มันก็จะแตกแตกฉาน และก็มีความลึกซึ้ง ในความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ อันนี้ เราจะต้องใช้ นะครับ หลักการของ อิทธิบาทสี่ในการพิจารณา ความเข้าใจเรื่องธรรมะของเรานะ นะครับ ก็คือความพึงพอใจในการพิจารณา เรื่องธรรมะ คือสนใจเรื่องธรรมะธรรมโมอย่างนั้นนะ ข้อแรก อันที่สองมีความเพียรเรียกวิริยะ อันที่สามมีความใส่ใจในเรื่องของธรรมะและการปฏิบัติ ไม่ใช่รู้ แต่ต้องลงมือปฏิบัติด้วย อันที่สี่วิมังสา มีการพิจารณาไตร่ตรอง หรือสัมมาสังกัปปะ คือไตร่ตรองให้มันถูกต้อง เป็นสมาธิฐิ มันจะได้ไม่หลงทางนะครับ ข้อที่สาม นี่พูดไปสองหัวข้อแล้วนะ ข้อที่สามมี keyword ไอหัวข้อหนึ่งสองสามอย่าไปเอาใจใส่กับลุงนะ เอาเนื้อความแล้วกัน สามสำหรับคืนนี้คืนนี้ <coughs> ลุงจะขอย้อนกลับไปหาความรู้พื้นฐานนะ สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจใน อี พี ยี่สิบเก้า หรือยังไม่เบื่อหน่ายในกาม คือถ้าเข้าใจใน อี พี ยี่สิบเก้า แล้วจะรู้สึกเบื่อหน่ายในกาม หมดความต้องการในเรื่องของกามไป นะ อาจจะหมดไปเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะเหลือไว้นิดๆหนึ่งก็ได้ <laughs> แล้วแต่ <laughs> นะแล้วแต่ นิสัยของท่านนะดั้งเดิมท่านเป็นคนอย่างไรนะ ถ้ายังมีกามอยู่เนี่ยยังไม่เบื่อหน่ายนะก็จะต้องสานต่อภพชาติไปเรื่อยๆนะ เอ่อก็ทำว่าทำคลิปนี้เพื่อหวังให้ท่านมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยยิ่งขึ้นนะ เรามาต้องเริ่มต้นกันที่ข้อที่สี่ คำถามนี้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ จึงจะมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยนะครับ ข้อ สี่จุดหนึ่ง คำตอบ อย่าเดินทางอ้อม อย่าไปเสียเวลาชมนกชมไม้หรือผัดวันประกันพรุ่งเออเอาไว้ก่อนนะตอนนี้ขอดูซีรีส์เกาหลีก่อนตอนนี้ขอดูเคป๊อปเกาหลีก่อน <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่ได้นะถ้าท่านสูงอายุแล้วท่านมาติดเคป๊อปอย่างเงี้ยแสดงว่า ท่านยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ ก็ยังหมกมุ่นอยู่ในโลกธรรมสี่ นั่นแหละครับ เอ่อ ก็ยังไม่ได้เบื่อหน่ายถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็จะไม่ไปสนใจเรื่องพวกนี้ละยิ่งอายุมากๆอย่างลุงเนี่ย ลุงก็หมด ความสนุกสนานในการติดตามคอนเสิร์ตเคป๊อป อะไรเกมโชว์ต่างๆไม่เอาแล้วนะครับหมอรสพก็จะไม่ดู นะครับหนังหนึ่งที่เคยว่าสนุกมันก็ไม่สนุกซะแล้ว นะครับเพราะเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นเลยเป็นสมมติบัญญัติ มันไม่มีสาระที่ทำให้เรา เอ่อ ปรุงแต่งหรือจินตนาการไปเพราะการปรุงแต่งหรือจินตนาการสติมันก็จะรู้ จิตมันจะรู้เลย ตาม สติมันจะรู้ทำทำตามทันจิตนะว่ามีการปรุงแต่งมีเวทนาชอบไม่ชอบทุกข์สุขเกิดขึ้นในการดูมหรสพเหล่านั้นอย่างไร เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ เวทนามันก็จะดับไปนะครับหมดความสนุกหมดความสนใจ ก็คือ ไปเดินทางสายตรงในการพิจารณารูปนาม เพื่อจะลดละวางเลิก กิเลสทั้งปวงกิเลสหลักๆก็จะมีนิวรณ์ห้า นะครับมีกามราคะอิจฉาพยาบาทอาฆาตความขี้เกียจง่วงเหงานอนความฟุ้งซ่าน แล้วก็ความลังเลสงสัย เอ่ออีกสี่ตัว จะมีโลภะโทสะโมหะ เนี่ยนะครับมันจะปนอยู่ใน เจตสิกห้าสิบสองดวงหรือห้าสิบสองจำพวกที่ประกอบจิตทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง รายละเอียดมีอยู่ใน อี พี ที่ยี่สิบเก้าไปหาอ่านดูเนาะไปหาฟังดูนะครับ เอ่อ นะ สี่จุดหนึ่ง อันนี้เดินสายตรงเนี่ยคือทำอย่างไร ข้อกอ พยายามพิสูจน์ภพชาติให้ได้ในชาติปัจจุบันก่อนตาย อย่ารอให้ตายแล้ว โยมบาลส่งตัวกลับคืนมามาเกิดใหม่แล้วก็มาเผยแพร่ความรู้ อันนี้มันก็ โอกาสอย่างนั้นนะมันน้อยนะครับเพราะว่าจะมีกี่คนล่ะที่ตายแล้วยังไม่ถึงคราวต้องตายโยมบาลท่านให้มาเกิดใหม่ <laughs> ให้ฟื้นคืนชีพได้มันน้อยนะครับ ลองพยายามพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะ ให้ได้ว่า ไปดูนรกสวรรค์ ไปเห็นผีไปเห็นปีศาจเห็นเปรตอสุรกายเห็นเทวดาด้วยตาเนื้อของท่าน ทาง ตาเนื้อและอายตนะทั้งหกช่องทางคือตาหูจมูก ลิ้นนะก็ผิวกายหรือสัมผัสนะนะแล้วก็ทางใจ คนนี้นะ ดูให้ได้นะท่านจะดูได้อย่างไรอ่ะ ท่านจะดูได้ก็ต้อง มีทานศีลภาวนานะครับทำสามอย่างเนี่ยไตรสิกขา ทานก็มีอมิสทานธรรมทานอภัยทาน อภัยทานนี่คือการเจริญเมตตานะ นะครับศีลก็คือมีศีลห้าเป็นหลักสำหรับคฤหัสถ์หรือปุถุชนธรรมดา แล้วก็ผู้ที่สูงกว่านั้นนะก็เป็นศีลแปดศีลสิบทำนองนี้เป็นต้นนะทำให้ได้มากตามแต่ศรัทธา แต่อย่างน้อยศีลห้าต้องมีนะครับ อันนี้นะ ถ้าท่านทำได้คือไปรู้ ว่ามีนรกจริงมีสวรรค์จริงมีผีจริง มีเปรตอสุรกายจริงมีมีเทวดาจริงเนี่ย ถือว่าชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดอย่าไปกลัวผี นะที่จริงผีก็ชอบที่เรากลัวผี <laughs> นะครับเพราะเราเองก็เป็นผีแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ตายในชาติปัจจุบันนะผีก็อยู่ในภพอีกภพหนึ่งเป็นกายละเอียด ถ้าเราไปกลัวเขาเนี่ยเราก็ จะเสียเปรียบเขานะเพราะเราเนี่ยเป็นผีที่อยู่ในภพ มนุษย์ธรรมดาเนี่ยเป็นผีที่มีกายหยาบ ไม่ควรจะไปกลัวเขานะครับแต่ควรจะรีบขวนขวายทำความเข้าใจในผีแล้วก็เทวดาให้มากๆนะครับ จะได้เวลาตายไปแล้วจะได้ไม่แปลกใจเพราะว่าเราเป็นผีเป็นปีศาจเป็นเทวดาจะได้เออแล้วเราก็เคยทำใจไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะได้ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ <laughs> ไม่ประหลาดใจ โอเคนะอืม ข้อขอ เออทำทานศีลภาวนาให้สม่ำเสมอนะ อ่าสวดมนต์นะภาวนาสวดมนต์นะนั่งสมาธิวิปัสสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ว่าไป ตั้งอธิษฐานจิตขอบรรลุธรรมก่อนตายในชาติปัจจุบัน จะได้ออกจากการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งก็อาจจะฝืนความต้องการหรืออุปนิสัยของท่าน เอ่อที่ติดสุขในทางโลกหรือติดโลกธรรมสี่ มันจะฝืนๆนิดนึง ทำนองว่านิพพานไม่สนุกไปสวรรค์ดีกว่าอย่างอย่างที่ลุงเคยเป็นนั่นแหละ <laughs> นะครับเมื่อข้อคอเมื่อท่านสามารถที่จะเห็นผีปีศาจเทวดาได้ ท่านก็จะเข้าใจในภพอันเกิดจากอุปทาน อุปทานนี้ก็คือความมีตัวตน หรืออัตตาได้ดีขึ้น เชื่อว่าภพเกิดจากอุปทาน เป็นไปตามกรรม อันมีกรรมดีกรรมชั่วมีขึ้นมีลงได้นะครับ เมื่อเสวยสุขเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ไม่ว่าจะเป็นเทวดาชั้นไหนก็ตาม หมดบุญแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกท่านจะเจอก็คือไปเกิดในนรกภูมิ อันนี้พูดตรงๆนะ เทวดาทุกท่านเนี่ยหมดบุญแล้วไปลงนรกทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่างดีก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะมันหมดบุญ เข้าใจความหมายหมดหมดบุญไหมหมดบุญก็คือหมดบุญ นะครับ เนี่ยนะ บางท่านก็อาจจะมีบุญเยอะมีบุญเหลือมากก็อาจจะได้เกิดเป็น เป็นอะไรเป็นมนุษย์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นนรกภูมิ นะครับพอหมดจริงๆแล้วก็คือ ที่เหลืออยู่คือ อกุศลกรรมจะส่งผล ถ้าหากว่า กุศลกรรมหมดแล้วสิ่งที่จะส่งผลต่อคืออกุศลกรรม นะครับตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นว่าบุคคล ในชาติปัจจุบัน สวยสุขจากโลกธรรม มีตำแหน่งหน้าที่การงานลาภยศสุขสรรเสริญมากมายมหาศาล นะครับแต่ว่าไม่สร้างกรรมดี นะครับมืดบอดต่อ พระรัตนตรัยไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อตายแล้วก็จะมีนรกและเดรัจฉานภูมิ เป็นที่หมายเป็นต้น ลุงไม่ได้มองในแง่ร้ายแต่มุงพูดในแง่ความเป็นจริงเพราะเราลุงพิจารณาและเข้าใจแล้วจึงพูดอย่างนี้นะครับใช้เวลา ประมาณเดือนหนึ่งถึงจะพิจารณาอย่างนี้ได้เข้าใจได้นะครับ อันนี้ทำนองเดียวกัน ท่านที่ บำเพ็ญทานศีลภาวนา จนเป็นประจำนะ ถึงระดับที่พระธรรมคุ้มครองท่านได้เนี่ย นะครับก็คือว่ามีเทวดาประจำตัว ท่านก็จะได้รับโอกาสเห็นภพใหม่ของท่านก่อนตาย ในชาติปัจจุบันได้คือท่านน่ะมีบารมีสามารถตั้งอธิษฐานจิตขอดูที่อยู่ใหม่ที่จะไปเกิดใหม่ ก่อนตายในชาติปัจจุบันได้ ท่านทำได้อย่างนี้ท่านก็ไม่เสียชาติเกิดนะ แต่ถ้าถามว่ามีกี่คนที่ทำได้อย่างนี้ ก็พิจารณาเองนะครับมันต้องใช้ความเพียรพยายามความตั้งใจมั่น ในการ ทำทานศีลภาวนา ค่อนข้างจะมากลุงก็ทำมาตลอดชีวิตลุงเล็กๆน้อยๆเหมือนกับน้ำหยดใส่ตุ่ม อาจจะไม่เคร่งครัด ไม่มีความเพียรเหมือนกับ บรรพชิตหรือนักบวช เพราะว่าเราเป็นคฤหัสถ์นะครับเรามีเวลาน้อย ยุ่งกับทางโลกซิก็เยอะ แต่ว่าเราอาจจะทำมาหลายภพชาติแล้ว ถึงอาจจะเป็น จุดหนึ่งระดับหนึ่งที่มันเพียงพอนะครับที่จะทำให้เราเห็นได้ดวงตาเห็นธรรมบ้างเล็กๆน้อยๆทำนองนี้เป็นต้นนะอืม เรื่องนี้ต้องอาศัยเวลานะแล้วก็อาศัย ความเพียรตามอิทธิบาทสี่ในการพิจารณา โพธิปักขิยธรรมแล้วก็ปกิจจสุตปบาท สิบสองขั้นตอน ปกิจจสุตปบาทเนี่ยโดยย่อคือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจะมีรูปหรือกาย ที่เหลือเป็นนามธรรม คือเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ ก็คือมีแค่รูปนามเท่านั้น นะครับ เราแยกออกได้ เราจะเข้าใจในเรื่องของปกิจจสุตปบาทได้ดีขึ้นนะครับ เข้าใจในเรื่องของ วิปัสสนากรรมฐานได้ดีขึ้น คือการแยกรูปนามออกจากกัน นะครับ แล้วก็เมื่อถึงระดับที่ข้อ สี่จุดสาม นะ สี่จุดสาม เมื่อถึงระดับที่ท่านสามารถจะมีเทวดา <coughs> ประจำตัวแล้วเนี่ย ท่านท่านจะได้รับการสื่อสารจากเทวดาโดยตรง หรือมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเทวดาที่คุ้มครองท่านนะ เอ่อเช่นในรูปของพลังงาน พลังงานบางท่านเนี่ยนะ ก็อาจจะรับ พลังงาน ที่พุ่งตรงเข้ามาอย่างกลางกระหม่อมหรือจักกะคราวจักกะตรงกลางกระหม่อม บางท่านก็มาทางสัมผัสทาง ปลาย ปลายนิ้วมือ ขึ้นมาทางถึงข้อมือก็ข้อศอกแขน แล้วเข้ามาที่ตัวต่างๆแล้วแต่นะครับแต่อย่าลืมว่าพลังงานนั้นมีทั้งบวกและลบนะ ท่านต้องแน่ใจว่าบางทีก็เป็นพวกมาร หรือเป็นอสุรกายก็ใช้สัมผัสอย่างนั้นมา มาทำให้ท่านรู้สึกได้เช่นเดียวกันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของ เทวดาแท้ <laughs> อาจจะเป็นพวกมารพลังงานมืดนะนะที่ต้องการให้ท่านไปเป็นบริวารเขาก็เข้ามาแทรกได้ เพราะพวกนี้อาศัยบารมีท่าน ในการดำรงอยู่ นะครับ จึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังสำหรับท่านที่ คิดว่ามีเทวดาคุ้มครองนะ ต้องระวังด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านมีเทพคุ้มครองจริงๆแล้วเนี่ยเทวดาที่คุ้มครองท่านจะไม่ปล่อยให้พลังงานแปลกปลอมเหล่านี้ แทรกซึมเข้ามาใน ในร่างกายท่านได้หรือในกายท่านได้เขาจะผลักออกไป โดยอัตโนมัติ พลังงานแล้วก็มีกลิ่นกลิ่นหอมที่ไม่มีในโลกนี้ เป็นกลิ่นที่ไม่ทำให้เกิดกามราคะ แต่เป็นกลิ่นกลิ่นที่ทำให้เกิดความสดชื่น เบิกบานหายเหนื่อย ทำนองนี้เป็นต้นนะอืม หรือบางทีก็มีเสียง มีการรับรู้ในความฝันเสียงก็เช่นจิ้งจกทักแต่ไม่มีตัวจิ้งจกอ่ะ <laughs> มีแต่เสียงทำนองนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็การรับรู้ในความฝันอาจจะทำให้ท่านฝัน หรือเกิดลางสังหรณ์แปลกๆอย่างนี้ก็ได้นะ อันที่ สี่จุดสี่ เมื่อถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะท่านก็จะไม่หวนกลับไปทำอกุศลกรรมอีก เอ่อแล้วก็ถ้าตั้งใจนะจะเดินตามเส้นทางสายธรรมะหรือเส้นทางสายเปลี่ยว ท่านก็จะได้บรรลุสมความปรารถนา คือเส้นทางที่คนเขาไม่เดินกันนะ เพราะมันเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคมากมายอุปสรรคก็คือ ต้องเอาชนะ จิตใจในความต้องการของตนเอง เอาชนะกิเลสของตนเอง อันนี้นะ ซึ่งคนส่วนมากเนี่ย ไม่สามารถทำอย่างท่านได้นะครับ อุปมาประหนึ่งก็คือว่า ท่านคือเขาวัวในขณะที่คนส่วนมาก คือขนวัวประมาณนั้นน่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงจริงจังอะไรนะเอาเป็นว่าท่านคือคนส่วนน้อย ที่เหลือคือคนส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ทำอย่างท่านนะ ก็แล้วกันนะ ข้อ สี่จุดห้า หมายความว่า หมายความว่า สุคติภพของท่านเนี่ยรออยู่เบื้องหน้า แล้วก็โสดาปัตติผล คืออริยมรรคในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคือโสดาปัตติผลน่ะคือรางวัลที่รอท่านในเบื้องปลาย นะครับ เมื่อท่านได้โสดาบันแล้วเนี่ย ท่านก็จะไม่ ถอยกลับหลังอีกนะท่านก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆไม่เกินเจ็ดชาติ ข้อที่ห้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่เบื่อโลก เบื่อโลกนี่คือเบื่อ เอ่อเบื่อกิเลสตนเอง นะแล้วก็ทำให้เกิดสัมมาประธานสี่เจริญขึ้น สัมมาประธานสี่คือละชั่วทำดี คือจะไม่ทำกรรมชั่วนะครับอย่างน้อยก็แล้วก็จะทำกรรมดีเพิ่มขึ้นจะไม่ทำชั่วนี่คือสัมมาประธานสี่นะหลักสั้นๆนะ อย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้กับตนเองนะครับอันนี้ตนเองก็คือหมายถึงลุงด้วยนะ จะได้ไปฟังก่อนนอนทุกๆคืน สวัสดีครับ